ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านลุงกับป้า บ้านสวนนะครับอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศภายรอบๆของที่ร้านนะครับ
มาปิ้นโต๊ะ13ออกเลยก็ได้
จะมี2โซนนะครับ อันนี้ก็จะใกล้ชิดธรรมชาติหน่อย จะเป็น สัดส่วน ก็อยู่ในสวนจริงๆเลยนะครับ ลุงกับป้าบ้านสวนสมชื่อเลยนะครับ นี่เรากำลังอยู่ในสวนมะพร้าว แล้วก็มี ต้นกล้วยแซม บรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติกันเลยนะครับ ระหว่างรออาหารนะครับ เราจะมาถ่ายบรรยากาศ ภายในร้านก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่มะพร้าวน้ำหอมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องถาม เจ้าของร้านอีกทีนะครับ นี่ ด้านนี้จะเป็นครัวนะครับ ส่วนนี้เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นยำผักบุ้งกรอบนะครับ น่าทานมาก
มากเลย
อันนี้เป็นตำซั่วนะครับ ตำซั่ว รออีกอย่างหนึ่งนะครับ มากับ ป้านักบุญนะครับ ชอบทำบุญนะครับ จิตใจงดงาม อย่างสุดท้ายมาแล้วครับสามชั้นทอดน้ำปลานะครับ ถ้ามาช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์ทางร้านก็มีไอติมแจกคนละแท่งนะครับ ครับคลิปนี้ก็ลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนนท์โตเกียวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ